ช่วงถนนสายฮาตอนปาร์ตี้ขยี้ใจคนแก่
ขยันล้างจานขนาดเนี้ยไปอยู่บ้านพี่ไหมน้อง ดูดิ ขจัดคราบไม่มีเหลือเลย แถมยังไม่มีกลิ่นติดจานด้วยเออ
จานไม่มีกลิ่นหรอกค่ะแต่ปากพี่อะค่ะ
ทำไมหรอ เออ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 ว่างๆไปล้างจานนี่ว่างๆไปล้างจานนี่ว่างๆไปล้างจานนี่ ว่างๆไปล้างจานที่บ้านนะ
เน่ง
สวัสดีครับเฮีย
โอ้โหขอบคุณมากนะ
เฮียเป็นไรเมื่อกี้
มีความสุขไง
อ๋อเหรอครับเฮีย
ขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์ให้ยืมพื้นที่จัดปาร์ตี้ขยี้คนแก่วันนี้นะเอาใจเอาใจคนแก่คนที่สูงอายุแล้วเขาก็ไม่มีที่จะไปเที่ยวที่ไหนมันก็ได้ผมนี่แหละคอยจัดงานปาร์ตี้แล้วก็เชิญมา
พี่มีความคิดดีมาก
เอาใจคนแก่เอาใจคนแก่
โอ้ผมเข้าใจเลยอันนี้ผมเข้าใจ
ทำไมอ่ะ
เพราะที่บ้านผมก็มีคนแก่
แม่เหรอ
เมียนี่แหละเมียนี่แหละ เมียผมไม่ได้แก่ธรรมดา
ยังไงวะ
แก่แก่พี่แต่ถึงเมียผมจะแก่นมก็ตั้ง
อุ้ยตั้งเต้า
ตั้งโต๊ะ
พอชักโต๊ะออก
ยานถึง
เฮ้ยโอ้โหอย่าไปว่าเขาเราอยู่กับเขาเราก็ต้องรักเขา
ว่าแต่พี่เหอะ
เออ
ยังอยู่กับเมียที่ตายแล้วป่ะ
ก็อยู่นอนคุยกันทุกคืนจะบ้าเหรอ ได้เมียใหม่มาแล้ว
เหรอ
เออ
ที่ว่าอายุเยอะๆเหรอ
โอ้โหแก่กับพี่ตั้งสี่สิบห้าปีมีที่ดินแถวสุขุมวิทเป็นร้อยๆไร่
รวยดิ
ตายแล้วก็เอาสมบัติไง
อ่า
เออ
แล้วนี่อยู่กี่ปีอะ
สิบห้าปีแล้วหวัดมันก็ไม่เคยเป็นไอก็ไม่เคยไอ มาสุขภาพดีกระทันหันเลยมาอยู่กับกูเนี่ย
เชื่อผมดิเดี๋ยวก็ตาย
เมียพี่เหรอ
พี่อะ
ไม่เป็นไรหรอกเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาอย่าไปพูดถึงมันอายุเป็นเพียงตัวเลขนี่วันนี้นะแล้วคนที่มานี่นะแปดสิบเก้าสิบขึ้นเลยนะ เรียกได้ว่าหนีลูกหนีหลานมาเที่ยวกันเลยล่ะ เออ
จัดตามสบายเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ที่
ของกินของอะไรนะหมากเมิกเตรียมให้พี่แล้วนะ
เตรียมแล้วครับ
ดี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 
สั่งของกินเล่นไว้ด้วย อ่าวางรอเลยนี่
แหมช่วงนี้พี่ไม่อยากกินเนื้อสัตว์อยากกินเนื้อสดนะสิ เฮ้ยนี่เดี๋ยวพวกแก่ๆเข้ามากันแล้วดูแลแทนพี่ด้วยนะน้ำท่าอย่าให้ขาด เชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าโอ้โห มากันเต็มที่ นี่จะมาหาแมงสาบกินกันหรือไงเนี่ย
เที่ยวลูกเที่ยว
ลุกลิกลุกลิกโอ้โหนี่อัพมาจากบ้านเลยป่ะหมากเนี่ย
อ่าอ่าใช่ลูก
เอ้าที่ไม่พาเพื่อนหันมาคุยกันเนี่ย
นี่มึงคุยกับน้ำยาล้างจานแล้วนะเนี่ย
นี่ทำไมมากันทั้งสี่คนอ่ะมาพร้อมกันเลยสี่คนเลยเหรอ
ถ้ามาไม่ครบสี่คนมันจะไม่ตรงคอนเซปต์ลูก
คอนเซปต์ยังไงอ่ะ
อ้าวก็นี่เขารู้ทาง
อ๋อแล้วยายอ่ะ
อ่ะฉันมีเงิน
อ๋อแล้วอีกสองคนนี้อ่ะ
สองตัวนี่มาใส่จ้ะ
อ๋อไม่ได้ออกตังอะไร
จ้า
สายเที่ยวสนุกหรอก
อุ้ยฟันสวยเนี่ย
ฮ่าลูกแฟชั่นล้อออกแต่สิบห้าลูก
อ๋อเป็นฟันกระต่าย
ห้าลูกใช่
โอ้โหนี่กูถามจริงเลยนี่คนหรือหน้ากากเสือเนี่ยมึง
แกลูกแก
กูไม่ดูจะดูร่องไหนมึงก่อนเลยโอ้โหยาย แต่งแก่เหมือนมากเลยนี่ใช้ดินสอเยอะเลยแล้วเนี่ยเขียนได้ขนาดเนี้ย
มันน่ะเหรอ
มึงนั่นแหละ โอ้โห นี่ไม่ได้แต่งอะไรเลยเหรอดูแก่กับเพื่อนเลย
คนอื่นต้องอาศัยเอฟเฟกต์คนนี้ไม่ต้องล้างหน้าปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
ยังตึงอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้โอ้ยนี่ตึงแค่หน้า
เออ
นี่ตึงสองข้างเลย
ด่าอะไรว่าอะไรก็ไม่ได้ยินเลยนี่ไหนลองนี้ลองนี้ลองนี้
แก เอามาพึก แล้วนะมึง
โอ้ย
ด่ากูเลยนักหนา
อย่าโกรธที่ตามบทมึงต้องไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลืมสั่น
นี่ถามจริงปีนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ปีนี้อ่ะ
ปีนี้เท่าไหร่
โอ้พันห้าแล้ว พันห้าร้อยปี
คนหรือมักกะลีผลเนี่ย
จริงๆแล้วยายลูกแก่ลูกไปชอบเที่ยว
นี่มากันสี่คนก็ดีแล้วนะแต่ผมยังเปิดการเต้นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ายังมาไม่ครบอ่ะดิ
โอ้ขายายอยากเต้นเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวรอยายหมีแป๊บเดียว
อีหมีมาด้วยเนี่ย
ไม่มาได้ไงปาร์ตี้ทั้งทีเขาก็มาทุกงานน่ะแต่จำไม่ได้หรือไงแล้ว
โอ้ โอ้ย
กูมาเงียบเงียบมึงมาโคมคามอยู่คนเดียว
หมีสวัสดีจ้า
เออหวัดดีว่ะ
โอ้นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว
ว้าว ไอ้หนู
จ้า
ที่นี่ที่ไหนหรอก
เอ้าที่งานปาร์ตี้ไง
นี่ผับงานปาร์ตี้
ใช่
กูมองไงก็เหมือนสวนสัตว์ว่ะ
นี่งานปาร์ตี้นี่มาครบเลยดิแก๊งนี่มากันหมดเลย
ชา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 หน่อย
ไหน
นี่มึงมาอีกแล้วอ่ะ
อ้าวเนี่ยมา
นี่ถ้ากูรู้มึงมานะกูไม่มาให้เมื่อยขาหรอก
กูเหมือนกันแหละถ้ากูรู้มึงมานะ กูไปเดโม่แล้วกูไปเดโม่แล้ว กูไม่อยู่กับมึงอ่ะ
ทำไม นี่มึงมากับใครอ่ะ
เพื่อนกูบอกมึงอย่ามีเรื่องกับกูนะกูบอกก่อน
ทำไม
เพื่อนกูปากจัดนะเว้ย
เพื่อนมึงปากจัดขนาดไหนวะ
อย่าให้ด่ามึงนะด่ามึงนี่กูบอกเลยมึงสลบไปสี่วัน
เอา
ด่ามันเลยด่ามัน
ไอ้สารเลว
เดี๋ยว
ไอ้ชั่ว
นี่ยี่ชั่ว
ไอ้ขยะสังคม
ไอ้ขยะสังคมไอ้ก่อลูกกิน
อีโดเว้ย
ไอ้ดมมึงไม่ต้องละมึงกับกูมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ามีเรื่องมีราวกันนะยายวันนี้อย่ามีเรื่อง
อะ
นี่กูบอกให้มาที่นี่มันต้องมีตังค์นะเว้ย
ตังอะ
ไม่ใช่แบบว่ามาแล้วมาใจเพื่อน
ร้านไหนไปไหนนะฮะ
นี่คำพูด
เขาเถียงเขาเถียงเขาเถียง
ไอ้หนู นี่มึงรวยไงฮะมึงรวยไง
กูไม่ใส่ของแบบมึงกูรวย
นี่เว้ยลูกกูให้เงินมาเที่ยวเว้ย
ไหน
นิดๆหน่อยๆลูกกูรวยเว้ยเมื่อวันเกิดนี่ล่าสุดล่าสุด
ร้านสุดทำไม
ลูกกูนี่ซื้อสวนสยามให้เป็นของขวัญวันเกิดเว้ย เอ้าน้ำลายต่อยกันแย่แย่
ลูกกูนี่ ล่าสุดวันเกิดกู
ทำไม
ซื้อกรุงเทพให้กู
นี่ลูกมึงซื้อกรุงเทพให้เป็นของขวัญ นี่มึงลองแกะกล่องของขวัญดูซิมีสวนสยามกูติดไปในนั้นไหมอะ ถ้ามึงมีมึงเอาออกมานะ
เอางี้เดี๋ยวเราจะเปิดฟอร์กันแล้วนะ
ไอ้หนู
ฮะ
วันนี้พี่จันรูนมาไหม
มาสิครับ
จริงไหม
งานอย่างนี้ไม่มาได้ไงขวัญใจพวกแม่ๆกันทุกคนนี่แหละ เอ้านั่นไงมาพอดีเลยลุงจรูญมาแล้ว
สี่ทุ่มมันจะมาถึงไหมลูก
โบกมือหน่อยลุงโบกมือให้สาวๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
ยกมือสิลุงยกมือ เอ๊ะ
อ้าวอะไรเนี่ย
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเออ
ทำไมอ่ะ อ้าวไอ้หนูไปทำอะไรลูก
มีออกซิเจนส่วนตัว เออเป็นไงบ้างลุงปีนี้นึกว่าจะมาไม่ไหวซะแล้ว
เอ้ยแก่แล้วก็แบบนี้แหละ
แต่หัวใจยังวัยรุ่น
สังคังไม่ค่อยดี
สังขาร
อืม
หนูหนู
ครับ
ที่นี่มีโชว์และคูณด้วยลูก
ไหนโชว์และคุณ ไอ้แจ๊ดมึงนะ
ไม่มี
มึงแต่งหน้าให้กูเป็นแบบนี้เองนะ
คนแก่เขาแต่งอย่างนี้แหละ
เป็นคนแก่บ้าอะไรเนี่ยแต่งกูเป็นนักคูณเลยเนี่ย อ้าวขจรศักดิ์เอ้ยมารับพรจากลุงหน่อยเออจะได้มีความสุขมีแต่ความเจริญ
ครับลุงครับ ครับลุง
อ่าก็ขอให้ขจรศักดิ์มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง
ครับ
ไป เขาทำเพื่ออะไรลูก
ไม่รู้อยู่ๆก็เรียกกูเข้าไปตายใช่งั้น
วันนี้เราก็จะมา
พี่จรูน
อุ้ยอุ้ย
เต้นกัน
เงินทุ่มอีกแล้วของอะไรกันอีกแล้ว
เหมือนเดิมเล็กๆน้อยๆ
อ่า
พวงมาลัยอ่ะ
เอาตังตังยายตัง
อ้าว
เก็บเอาไว้ค่ารถหรอก
รัศมีแขไม่ได้เจอเจอกันตั้งนานเลยนะเออ
คิดถึงเหมือนเดิมทูนหัวผัวขา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวจัดเพลงสนุกสนุกให้รุกกันมาเต้นเอาละครับช่วงนี้มาสนุกสนานกับเสียงเพลงกันเลยใครจะลุกออกมาเต้นก่อนเชิญได้เลยนะครับ
มาบทเพลงแรกกันเลยทีเดียว
นี่ ถ้าสมัยนั้นตามเทน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหมิงมึงเป็นอัมพฤกษ์
เอาหยุดหยุดหยุด เอาอย่าไปหยุดแค่นี้นะสนุกสนานกันต่อเลย
นี่ มันต้องถอ
เฮ้ยเฮ้ย พลิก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 
เดี๋ยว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 ที่หลับตาเต้นในอายใช่ไหม นังนัก
อาจจะตื่นเต้นเพราะมาเพิ่งงานแรกงานแรก เฮ้ย ลุงจรุนลุงจรุนเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีโชค
เป็นลมเป็นลม
ไอเด็กหลับหูหลับตาล่ม
เอออ้าวต่อไปเพลงสนุกสนุกยังเต้นกันไม่ครบคนเลยเนี่ย
มันเต้นดวลกันไหม
มึงท้าใคร
หามึงอ่ะ
ไอ้หนู แค่จะเต้นกับกูมึงมีชัดเจนมาแล้วมึงปล่อยออกมา
อ้าวมีสเต็ปอะไรงัดมาเลยครับ
เอาเลย
ขอดูท่าหน่อยยายว่ามีท่าใหม่ๆมาโชว์เขาเปล่า music ฮิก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  ฮิกฮิก
เดี๋ยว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 นี่เฉพาะมึงเก็บแว่นในรอบไปสองเพลงแล้วเอง
รอก่อนสิวะ
โอเค
Music ฮิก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  เอาละครบแล้ว เฮ้ยตาตาตามาแล้ว step อยู่ที่ตา เก็บไปด้วยมือแล้วมือขวาเริ่มแล้ว ย่อย่อย่อ มาแล้ว อ่า เอาของยายแล้ว
เอาเลย
ถึงเวลายายแล้ว music มา
นี่เพลงแบบนี้มันช้าไปขอเร็วๆกว่านี้หน่อยดีเจ
เอาเร็วกว่านี้หน่อยเอาเร็วกว่านี้ประชันท่ากันไปเลย
มึง
ไอ้หนู มายังไงลูก
แม่ทำอะไรเนี่ย แม่รู้ว่าผมอายแค่ไหนนี่แม่มาอย่างเงี้ย บอกให้อยู่บ้านทำไมแม่ไม่อยู่นี่แสดงว่าแม่ต้องติดผู้ชายใช่ไหมแม่
มันธรรมดาลูกแม่อยู่คนเดียวตั้งหลายปีลูกเอ้ย
แม่มาหาใคร
เออเออเออ
อ๋อแม่มาหามาหานี่เหรอฮะ ทำให้แม่กูติดนะฮะไม่หลอกคนอื่นไม่ได้ไงมาหลอกแม่กูอะฮะ
โอ้ยโทษที
ไป ไปโอ้ยแล้วแม่มากับใครใครพาแม่มา พาแม่ฉันมาเหรอ
จ้า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เอา จะหนีไปไหนไป
ไอ้หนูกลับกับผัวมาตามมาลูก
ไป
ที่แกมาเนี่ยเพื่อมันชวนแม่หมาลูก
เพื่อนชวน
เออ
เพื่อนคนไหนอะ มึงชวนแม่กูมาเหรอฮะ หัวล่อหัวล่อ ใครอีก
อันนี้หัวหน้าแก๊งเลย
หัวหน้าแก๊งเลยเหรอ
เออ
ใครอะ มึงพาแม่กูมาเหรอพาแม่กูพาแม่พาแม่กูมาเหรอฮะ
ยาย
อะไร
กูไม่ใช่ลูกมันนะมาตีอะไรกูเนี่ย
แต่เจอของจริงเข้าไปเป็นไงบ้างล่ะคะนาคอมคะ
รู้สึกดีใจครับที่ ท่านเนี่ยเอ่อให้เกียรติผม
เอ้ยอย่าอย่าเรียกท่านมันดูไม่กันเองอัฐกรอัฐกรหรือเรียกพี่ปลั๊กพี่ปลั๊ก
ปลั๊กไฟ หน้าพี่มีรูเยอะมากเลยครับเหมือนปลั๊กไฟเลยรวยขนาดไหนครับคุณนาย
มีที่ติดทะเลประมาณพันกว่าไร่
ติดทะเลขึ้นมาบนฝั่ง
ติดลงไปในน้ำอะค่ะ